จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณแนวทางเก่าของเรานะคะท่านผู้ชมที่ผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะทางเราจะนำมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการรับโชคในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณของเราที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะก็แนวทางหลัก10บนนะคะท่านผู้ชมในงวดที่แล้วนะคะในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนหลัก10บนของเราก็เข้ามาตรงๆนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นแค่2ตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับตำแหน่งหลัก10บนนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลัก10บนนะคะท่านผู้ชมในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข6และเลข0นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนนี้3ตัวบนออก861นะคะท่านผู้ชม861นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว861นะคะคืองวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางในงวดหน้าคืองวดวันที่ 1 กรกฎาคมทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชม สูตรของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลัก10ล่าง3ครั้งนะคะเอาหลัก10ล่าง3ครั้งบวกหลัก10ครั้งที่4 2ครั้งนะคะบวก4คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะ สำหรับการคำนวณนะคะหลัก10ล่าง3ครั้ง1คูณ3ก็ได้3นะคะ3บวก6ได้9 9บวก6นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก4นะคะได้9จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข5และเลข9นะคะในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดวันที่1กรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข5และเลข9นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จากคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ